จากการลงพื้นที่ของคณะทูตนะคะรวมไปถึงสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศที่บอกว่า Impact มากกว่าฝ่ายตรงข้ามก็เป็นเพราะว่าทางไทยนั้นเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์มีการ
ใช่ครับ
present ที่มีภาพถ่าย มีวันที่กำกับ มีเวลากำกับอย่างเป็นเชิงประจักษ์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีล่ามค่ะที่ตอนนี้เนี่ยเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียหญิงไทยคนหนึ่งสุภาพสตรี พูดภาษาดัตช์หรือว่าภาษาเนเธอร์แลนด์เนี่ยช่วยกันแปลช่วยกันเล่ารายละเอียดเหตุการณ์ที่กัมพูชาโจมตีฝ่ายไทย ด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะเล่าให้คณะทูตทหารจากเนเธอร์แลนด์ฟัง เหตุเกิดที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษไวรัลนี้ได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นตัวแทนของคนไทยค่ะ ทีมข่าว เอ็น บี ที ค่ะก็ไม่รอช้าวิดีโอคอลไปพูดคุยกับหญิงสาวสุภาพสตรีรายนี้ มีชื่อว่าคุณสิริยุคลฟานอัลคาเลนนะคะชาวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแต่งงานกับชาวเนเธอร์แลนด์ จึงพูดภาษาดัตช์ได้คล่อง แล้วก็ไปพูดคุยกับทหารเนเธอร์แลนด์ ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะ แต่ว่ามีความตั้งใจอยากที่จะสื่อสารในฐานะคนไทยคนหนึ่ง บอกให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เพราะเธอรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่อำเภอกันทรลักษณ์ค่ะ
พี่อยากให้เขาได้ยินจากปากของพี่ <laughs> ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา พี่เห็นเอ่อคนยืนเป็นเกาะกำบังให้พวกเขาเต็มไปหมดเลย พี่คิดว่าพี่ต้องหาใครสักคนหนึ่ง พี่ก็เลยมองเห็นเอ่อน้องทหารคนหนึ่ง คิดว่าเป็นรุ่นน้องแน่นอน
อา
พี่ก็เลยเรียกเขาแล้วถามเขาว่าคนทูตคนไหนที่มาจากเนเธอร์แลนด์ เอ่อพี่อยากคุยกับเขา
อา ค่ะ
นั่นเองค่ะ แค่นั้นเอง เขาก็เดินไปเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสอบถามให้ครับ <laughs> แล้วเขาก็ไปสอบถามให้พอเขารู้ว่าเป็นใครเขาก็เดินมาบอกค่ะ หลังจากนั้นพี่ก็เดินพุ่งเข้าไปเลย แล้วแต่ว่ามีทหารยืน
ค่ะ อา
เป็นเกาะ
ค่ะ
ไม่ไม่บอกเขาพี่ก็เลยตะโกนค่ะ พี่ก็เลยตะโกนเรียกเขาเรียกเอ่อพี่ก็เลยตะโกนว่าสวัสดีค่ะ
อา
สวัสดีตอนบ่ายอย่างเงี้ย เป็นภาษาดัตช์ค่ะ
อา
เขาพอเขาได้ยินเขาก็เพราะมันเป็นภาษาบ้านเขาใช่ไหมคะเขาได้ยินเขาก็หันมาแล้วเดินยิ้มมาหาพี่ เดินเดินออกมาจากเอ่อวงที่เขากำลังฟังเอ่อล่ามแปลให้ฟังอยู่
คุณสิริยุคลฟานอาคาเลนชาวอำเภอกันทรลักษณ์นะคะยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าทูตทหารเนเธอร์แลนด์เนี่ยแสดงความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ต้องหาทางออกด้วยการพูดคุย
เขารู้สึกเสียใจค่ะ อันนี้เป็นกลางที่สุด เขารู้สึกเสียใจที่ประชาชนที่ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ในเขตชุมชนต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆเขาบอกว่าทั่วโลกก็มีปัญหาเดียวกัน ก็คือปัญหานี้
อืม
ที่คนบริสุทธิ์ต้องมาแบบรับ รับเคราะห์ จาก การต่อสู้กัน แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เอานะ แต่พี่ถามเขาว่าการมาของเขาจะทำสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นไหม อย่างที่บอกค่ะ เขาระวังคำพูดนะคะ เพราะว่ามีคนอื่นยืนฟังอยู่ด้วย เขาก็บอกว่า เอ่อ เขา เขายังไม่รู้ อ่าฮะ เขายังไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่รัฐบาลของเรา เอ่อ กับผู้นำเอเชียนต้อง ต้องร่วมกันค่ะ ต้องร่วมกันแก้ปัญหา
อืม อืม
ให้มันจบ
ค่ะค่ะคือแต่ในมุมมองของพี่ก็คือการที่มีทั้งเอกอัครราชทูตอุปทูตแล้วก็คณะทูตทหารเนี่ยได้มาลงพื้นที่ได้เห็นสภาพความเสียหายจริงของฝั่งไทยมีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บไปที่ศูนย์อพยพโรงพยาบาลก็ได้รับผลกระทบอย่างน้อยมันก็เป็นการสื่อสารข้อเท็จจริงให้กับชาวโลกรู้นะคะ
ถูกต้องค่ะ เขารู้เขาเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่สิ่งอย่างที่พี่บอกสิ่งที่พูดออกมาไม่จำเป็นว่าเป็นสิ่งที่เขารู้สึกข้างใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
อืม
มัน มันเป็นแค่ surface เนาะ ที่ ที่เราได้ยินได้เห็นกันแต่สิ่งที่เข้าไปข้างในเขาอะ
อืม
คือภาพที่เห็น เอ่อ มันไม่ต้องอธิบายค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทหารอยู่แล้ว เอ่อ ซากที่เขาเห็นเขาก็คงจะเข้าใจค่ะว่า แล้วสถานที่มันไม่ใช่ มันเป็นสถานที่ชุมชนนะคะ ซึ่งคนปกติธรรมดาไปจอดเข้าเซเว่น
อืม
จอดเติมน้ำมัน
นอกจากนี้ค่ะคุณสิริยุคลยังเล่าวินาทีหลังจากที่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากกัมพูชาตกใส่พื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะโดยพื้นที่ที่รับความเสียหายนอกจากบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลก็คือปั๊มน้ำมันอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งที่นี่มีผู้เสียชีวิตถึงแปดคนและในจำนวนนั้นมีเด็กน้อยรวมอยู่ด้วยจุดนี้ห่างจากบ้านเธอประมาณแค่สี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ที่ได้ยินวันนั้นน่ะ เรารู้แล้วว่ามัน มัน มันไม่เหมือนวันซ้อมอ่ะ มันไม่เหมือนการซ้อมยิงเสียงมันดังมากจนน่าตกใจ ไม่เคยได้ยินมาก่อนแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่ไหนยังไงไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่ากำลังยุ่งอยู่กับช่างค่ะ ช่างเขามาดู เอ่อ เอ่อ เครื่องกรองน้ำที่บ้าน ฟิลเตอร์ที่บ้าน จนมัน มาเริ่มแบบทีๆขึ้น ตอนหลังที่ว่าเป็นสิบ สิบลูกอะนะ อันนั้นคือนั่งไม่ติดเลยค่ะ เพราะว่ามัน มันติดติดติดกันเลย นั่งนั่งอยู่คือรู้คำ คำที่ว่านั่งไม่ติดแต่เพิ่งรู้นะคะ มันลุกขึ้นแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ มันน่ากลัวลุกขึ้นแต่เราไม่รู้ว่า เราต้องไปไหน เราต้องเราต้องเริ่ม เราต้องไปหลบเหรอ เราไม่มีที่หลบ เราเราไม่ได้อยู่ติดชายแดนถึงขนาดที่ต้องมีบังเกอร์ค่ะกว่ากิโลค่ะ
อ๋อ
มัน เราถือว่าไกลนะเมื่อก่อน
อืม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 เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดแถวแถวบ้านเรา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเมื่อปีห้าสี่เหรอที่เขา
อ่ามีเหตุการณ์ใช่
ไม่ได้ไปไหนกันนะคะเขาไม่ได้แพนิคอะไรกัน
อืม ค่ะค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะแบบ ก้าวหน้ามาแบบขนาดนี้ค่ะ
ตอนตอนปีห้าสี่พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันเหรอคะ
ห่างไกล ที่ต่างประเทศค่ะแต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
พ่อแม่พี่ไม่ได้ย้ายไปไหนคนที่นี่เขาก็ไม่ได้ย้ายออกไปไหน
อืม อืม
ไม่ได้ ไม่ได้รับผลกระทบแบบที่ได้รับตอนนี้ไม่เคยเห็นคนได้อพยพต่อหน้าต่อตาค่ะ
อืม อืม
หน้า บ้านพี่นี่คือรถติดเลย
นอกจากนี้นะคะคุณสิริยุคลยังบอกว่าสิ่งที่กังวลอยู่ในขณะนี้ก็คือมีโดรนค่ะบินอยู่เหนือน่านฟ้าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกกังวลเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่าเป็นของฝ่ายไหนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
ในหมู่บ้านสังเกตมาตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่นักข่าวจะเอาไปลงเนาะ เอ่อซึ่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์เขาก็อาจจะเจอเหมือนกันแต่แต่ว่าเราไม่รู้เนาะ เอาเฉพาะในแถวที่เราอยู่เนี่ยมีคนเจอในหมู่บ้านซึ่งในหมู่บ้านพี่เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญเลย มันไม่ได้มี
ค่ายทหาร
อพยพค่ายทหารอ่าฮะมันมาบินอะไรอยู่แถวนี้ อือฮึดึกๆค่ะแล้วก็มีเอ่อหมู่บ้านอื่นแจ้งเข้ามาด้วยที่ที่อยู่รอบๆนอกซึ่งไม่เกี่ยวกับไม่ได้ใกล้ค่ายทหารไม่ได้อะไรเลย คือโดรนน่ะบางคนเข้าใจว่าโดรนบินข้ามมาได้ไงจริงๆเขาเขาอาจจะไม่ได้บินข้ามถูกไหมคะเขาอาจจะอยู่
อ๋อ
ไง อ่ะเขาอาจจะอยู่ที่นี่
อืมอืม อืม
อือฮึคนบังคับอ่ะเขาอาจ
ค่ะ
ใกล้ๆเรานี่แหละเราไม่สามารถย้ายประเทศหนีจากกันได้
อืม
อือฮึ เราไม่สามารถไปเถียงกันได้ว่าใครพูดความจริงใครพูดไม่จริงถูกไหมคะ มันมันยังต้องอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันแบบระมัดระวังหรือยังไงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า วันนี้เราต้องหาข้อยุติซึ่งแบบว่า แต่เราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไปยอมทุกอย่างอย่างอย่างทำไมพี่ต้องแบบลุกขึ้นมาต้องไปอย่างนั้นถูกไหมคะเพราะว่าพี่เนี่ยจะหวงมากเลยแผ่นดินพี่เนี่ย เรื่องเรื่องอื่นเนี่ยพี่แบบว่า ขออยู่เบื้องหลังแต่ว่าเรื่องแผ่นดินเนี่ย มันเป็นผืนแผ่นดินที่ว่าโดนลุกล้ำเข้ามา การไม่พูดมันเหมือนการยอมรับ มันต้องหาข้อยุติแต่ก่อนอื่นน่ะ เรา เราต้องยืนอยู่ในจุดที่เราพอใจก่อน
อืม
เราถึงต่อรองตกลงข้อยุติ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ในจุดที่แบบว่ายัง ยังไม่ใช่ ยังไม่พอใจ แต่ว่าไปต่อรองเนี่ย มัน มัน มันสึกหลายด้านเกิน